สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ Aom Magic Tarot ก็จะมาทำคลิปนะคะทำนายดวงชะตาความรัก ให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ โดยคลิปเนี่ยจะเป็นการอ่านทุกสถานะรวมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยมีกิ๊กมีคู่กรณีได้ทั้งสิ้น หน้าไพ่ขึ้นมาแบบไหนออมก็จะอ่านแบบนั้นไปตรงๆนะคะ จะได้ไม่จะไม่มีการแยกสถานะเนาะแล้วก็เอาไปปรับใช้กันแล้วกันมันอาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะจ๊ะ โอเค เอาละเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading ไม่อาจตรงสำหรับทุกคนพลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ด้วยนะคะ ก็อย่านำคำทำนายไปซีเรียส ขอให้ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นำเอาคำแนะนำที่ไพ่ให้ไปปรับใช้กันนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์ค่ะว่า เดิมทีพวกคุณเป็นยังไงกัน ปัจจุบันชาวกุมภ์เป็นยังไงกันคะ ปัจจุบันชาวกุมภ์ค่ะ ความรักชาวกุมภ์ ความรักชาวกุมภ์ตอนนี้เป็นไงกัน Ten of Wands เออ no yes อ่ะ Ten of Wands ใช่อ่า Knight of Wands นะฮะ อ่า Queen of Cups the Chariot โอ้ แล้วก็ใต้สำรับเป็น Judgment นะคะ มีไพ่ชาวเมษสิงห์ธนูค่ะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและชาวกรกฎนะคะ ชาวกุมภ์คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนออมว่าคุณเหมือนกำลังรับวิบากกรรมอยู่เลยนะ มี judgment ขึ้นมาใต้สำรับ มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจาก ผลของการกระทำในอดีตของคุณนะคะ หรือว่า เป็นการเปิดเผยจาก พลังงานธรรมชาติว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรับนะคะ แล้วคุณอยู่ในพลังงานแบบไหนตัวคุณนี่ โอ้โหอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเหนื่อยจังเลยนะคะ เอ่อค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่ตัวคุณก็ เหมือนมุ่งมั่นในการพัฒนาความสัมพันธ์พอสมควรเลยนะคะ จากเดิมเนี่ยนะ คุณทุ่มเท คุณทำทุกอย่าง คุณพัฒนาความสัมพันธ์ คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆเลย แล้วก็ มันมีความรัก มีความห่วงหาอาทร มีความเป็นห่วงเป็นใยกันค่ะ นะ แม้ว่ามันจะมีคนน้อยอกน้อยใจอะไรอยู่ตรงนั้น อันเนื่องมาจากอะไร ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเสน่ห์ชอบหว่านเสน่ห์ ความสัมพันธ์ยังไม่นิ่ง หรือนะคะ ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความแตกต่าง มีระยะทางห่างกัน มีอายุ มีเชื้อชาติ ศาสนาภาษาอะไรต่างกันที่มันต้องปรับต้องจูนนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้มีความยากบ้างในความสัมพันธ์ เกิดเป็นความเหนื่อย เกิดเป็นอะไรที่มันต้องพัฒนา เกิดเป็นความน้อยอกน้อยใจกันนะคะ เป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ แต่ออมดูแล้วหน้าไพ่เนี่ย ออมมองว่าชาวกุมเองก็ทุ่มเทนะคะ ทำทุกอย่าง นะ แล้วก็มีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะ อันนี้ที่แน่ๆนะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกุมภ์นะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ จะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวกุมภ์ค่ะ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวกุมภ์ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ Ten of Swords Nine of Swords Wow Five of Pentacles อู้อ่า Temperance โอ้ ใต้สำรับเป็น Four of Wands โอเค อย่างน้อยยังมีกลิ่นดีนะคะ คือมีไพ่ชาวธนูขึ้นมานะคะ เพิ่มเข้ามาเอาละ แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวกุมภ์ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ สองห้าหกสี่ ว้าว เอ่อ ความสัมพันธ์นี้จะมีระยะห่างระหว่างกันนะ ในเดือนกรกฎาคม มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณทั้งคู่ค่ะ ยังต้องไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันอยู่นะ ยังไม่ชัดเจน ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ยังมีความเปลี่ยนแปลง ยังคงไม่นิ่งนะ เพราะ เพราะว่าบอกไปแล้ว มีความแตกต่างระยะทาง หรือว่า เอ่อ ในเรื่องราวที่คนใดคนหนึ่งยังไม่นิ่งอะนะคะ ยังมีคนชอบหว่านเสน่ห์ตรงนั้น เลยยังไม่นิ่ง ความสัมพันธ์อาจจะยังต้องพัฒนาอีกเยอะ ทำให้เดือนกรกฎาคมยังมีความห่างกันอยู่ค่ะ แล้วตัวคุณกุมภ์เอง หรือเขาก็ตามนะ มันมีความเครียด มันมีเรื่องราวที่ดูแล้วมัน ไม่ค่อยแฮปปี้เกิดขึ้นค่ะ ออมมีความรู้สึกว่าหลายๆคนในที่นี้จะประสบปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ที่ทำให้อาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์นะ เหมือนพอเงินน้อยแล้วอะไรอะไรมันก็ดูยากนะคะ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ดูแบบค่อนข้างซีเรียสมากๆเลย แล้วก็มีผลกระทบกับความรู้สึกของพวกคุณนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพวกคุณยังมีความมั่นคงระหว่างกันน่ะ มันยังคงเป็น Four of Wands คือบ่งบอกว่าแม้มันจะดูยากลำบาก แม้มันจะดูแบบเจ็บปวด เครียดนะคะ แม้มันจะยังไม่ชัดเจนเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้แต่ เอามีความรู้สึกพวกคุณยังมั่นคงต่อกันนะ Four of Wands ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองดูละว่ามันจะมีเรื่องการเงินการทองมาเป็นอิทธิพลกับความสัมพันธ์ด้วยไหมหรือระยะห่าง นะ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดูแบบ ต้องเยียวยาใจกันพอสมควรเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูบ้างว่าชาวกุมภ์คุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนของคุณนะคะ ชาวกุมภ์คิดและรู้สึกยังไงกับคนของคุณนะ เดือนกรกฎาเดือนกรกฎานะ Three of Cups Four of Pentacles Knight of Cups และ อู้ Three of Swords ใต้สำรับเป็น Hangman ชาวกุมภ์ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเพิ่มเข้ามานะคะ โอเค ในเดือนกรกฎาคมสิ่งที่ชาวกุมจะคิดและรู้สึกกับคนของคุณนะอ๋อมีความรู้สึกว่าตัวคุณต้องการให้ความสัมพันธ์มันกระชับมิตรอะ เอ่อถ้าเป็นเรื่องระยะทางห่างกันเนี่ยแน่นอนเลยตัวคุณน่าจะอยากเดินทางมาพบเจอนะคะแต่ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่มันทำให้มันน่าจะยังทำไม่ได้ค่ะ ถ้ามันเป็นรักทางไกลเนี่ยดูแล้วยังต้องแขวนห้อยๆไปอย่างนี้ก่อนยังทำอะไรไม่ได้นะมันก็เลยเจ็บปวดนะคะ แล้ว ตัวคุณเองก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆเลยตัวคุณค่อนข้างที่จะกัก หวงแหนนะคะแล้วก็ มันยังคงต้องต่างคนต่างอยู่กันคนละที่นะคะ นะแต่มันมีพลังงานของการที่ตัวคุณต้องการให้มันได้กระชับมิตรกันน่ะ ก็เลยกลายเป็นความทรมานที่ต้องอดทนนั่นเองนะคะ เอ่อในบางคู่บางคนนะคะที่ความสัมพันธ์มันจบกันไปเนี่ยนะห่างกันไปเนี่ย บางคนที่จบกันไปแล้วนะคะ น่าจะมีเกณฑ์ตัวคุณเองเนี่ยก็คงอยากให้ความสัมพันธ์มันได้กลับมานะคะคุณต้องการรียูเนียนกับความสัมพันธ์นี้ เอ่อเพราะตัวคุณเนี่ยยังรักและหวงแหนเขามากนะคะแล้วก็ตัวคุณอาจจะอยากกักเขาไว้อยู่นะต้องการที่จะกักกักกันไว้ในกรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอยากกักนะคะอยากเข้าหาอยากผูกมิตรแต่ออมมีความรู้สึกทำไมตัวคุณดูจะ ไม่ทำอ่ะออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะดู ดูกักท่าทีตัวเองด้วย นะคุณอาจจะไม่ได้ take action แต่อยากมันเป็นความอยากที่ต้องการผูกมิตรต้องการกลับมานะต้องการที่จะแสดงความหวงแหนความสัมพันธ์ แต่คุณจะไม่ทำอ่ะเพราะอะไร เพราะอะไรคะออมขอถามแล้วกัน เพราะอะไรคะทำไมคุณไม่ทำ ขอดูสามดาบแล้วกันว่าเพราะอะไรมันถึง ต้องเอ่อเป็นสามดาบนะทำไมคะ ทำไมเป็นสามดาบ Seven of Wands Four of Wands Four of Swords แล้วก็ Nine of Cups อืมถามว่าทำไมตัวคุณ ถึงคิดว่าจะไม่ทำโอเค เอ่อชาวกุมในที่นี้บางคนนะคะไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเชิงคนที่เขามีครอบครัวแล้วค่ะที่ทำให้ตัวคุณเองแม้คุณจะอยากสู้แค่ไหนอ่ะคุณ คุณก็สระตะดูแล้วว่าคุณยังทำอะไรไม่ได้ คุณก็เลยยอมให้ความสัมพันธ์เป็นไปในเชิงแบบไม่ชัดเจนอย่างนี้แหละนะคะถ้าเกิดว่ามันจะไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้ใกล้ชิดกันไม่ได้ลงเอยกันเหมือนคุณทำใจแล้วว่า ไอการที่เรามีคู่แข่งเป็นในเชิงที่เขาแบบมีคนที่ค่อนข้างมั่นคงอยู่อ่ะมันจะเป็นไปได้จริงเหรอ แม้คุณจะอยากสู้แต่แบบคุณก็มานั่งคิดไงว่ามันมันมันคงจะยากนะเออเพราะฉะนั้นตัวคุณก็เลยเลือกที่จะมีความสุขกับตัวเองดีกว่า นะแม้ว่าคุณจะอยากกระชับมิตรความสัมพันธ์แค่ไหน นะคุณก็เลยเลือกที่จะมีความสุขกับตัวเองแล้วก็อดทนกับความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเจ็บปวดตรงนี้อันนี้ในกรณีบางคนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นในแง่ของ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลอย่างที่บอกไปอ่ะ เออออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณต้องการที่จะสู้เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมันเป็นสีไม้เท้าอ่ะคุณต้องการสู้เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นไปได้จริงมากที่สุดถึงขั้นลงหลักปักฐานเลยทีเดียวนะชาวกุมแต่ว่า ด้วยความที่ระยะทางมันห่างกันความสัมพันธ์มีมีความห่างมันเลยทำให้ตัวคุณน่ะทำอะไรไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะไปเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองนะแล้วก็ยอมรับไปว่าความสัมพันธ์มันมันมาได้แค่นี้นะคะนั่นก็คือเพราะอะไรตัวคุณถึงอยากแต่อาจจะดูเหมือนทำไม่ได้นะคะซึ่งอำแบ่งให้แล้วนะว่าเคสคนไปผูกพันกับคนมีครอบครัวกับเคสระยะไกลรักทางไกลนะคะ อืมหรือว่าเป็นเคสในกรณีที่ เอ่อตัวคุณเองทำอะไรไม่ได้เพราะว่า เหมือนตัวคุณต้องการสงวนท่าทีก็ตามนะคะชาวกุมนะ ชาวกุมบางคนไม่ได้มีปัญหาทั้งเรื่องระยะทางไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัวอะไรเลยแต่แบบคุณแค่อยากรักตัวเองมากกว่านะเพราะว่าตัวคุณอาจจะอยู่ในพลังงานที่ ยังไม่ลืมความเจ็บปวดอะไรบางอย่างในอดีตนะเพราะเดิมทีคุณมีความสัมพันธ์ในเชิงเหนื่อยยากมีสิบดาบสิบไม้ตรงเนี้ยแล้วสามดาบขึ้นตรงเนี้ยชาวกุมบางคนยังไม่ลืมความเจ็บปวดในอดีตทำให้ตัวคุณเลือกที่จะรักตัวเองมากกว่า นะคะแม้อยากเข้าหาตัวคุณก็จะคงยัง อดทนไว้ก่อนประมาณนั้นนะคะเพราะอยากจะอยากจะสงวนท่าทีอยากจะ รักตัวเองนะคะ โอเคค่อนข้างอธิบายอันละเอียดแล้วนะต่อไปนะคะเป็นความรู้สึกและความคิดของเขาคนนั้นค่ะ เอ่อคนที่ชาวกุมดิวอยู่ด้วยค่ะคุณคิดและรู้สึกยังไงกับชาวกุมในเดือนกรกฎาคม คนของชาวกุมคิดและรู้สึกยังไงกับชาวกุมในเดือนกรกฎาคม The Empress The World Justice Six of Cups นะคะอู้ The Magician นะคะ มีไพ่ชาวตุลนะคะมีไพ่ชาวพฤษภหรือวันศุกร์มีไพ่ชาววันเสาร์หรือชาวมังกรมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ โอเค คนที่ชาวกุมดิวอยู่ด้วยคุณคิดและรู้สึกยังไง กับชาวกุม ออมีความรู้สึกว่าคนที่ชาวกุมดิวอยู่ด้วยค่อนข้างมองชาวกุมดีมากๆเลยนะคือ เขาว่ามองว่าคุณเป็นโหเหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะเป็นโลกทั้งใบเป็นคนที่พิเศษมากๆนะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นคนที่ perfect นะเป็นคนจิตใจดีเป็นคนดีคนหนึ่งนะเขามองคุณเป็นคนดีมากๆเลยแต่อย่างที่บอกละมันติดนะฮะมันติด justice เนี่ยคือมันติดเรื่องความถูกต้องติดเรื่องความชัดเจนหลายๆคนเนี่ยติดทะเบียนสมรสใบหย่า นะคะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยออมดูแล้วคนที่ชาวกุมดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็ ออมดูแล้วเขาก็คงจะรอนะคะเพราะว่าพลังงานหน้าไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่า เขาน่าจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ balance ชาวกุมไว้ในชีวิต ออมมองว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อ balance ชาวกุมไว้ในชีวิตนะคะ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนดีอะ เขามองว่าชาวกุมอะเป็นคนที่น่าจะมีความสัมพันธ์ในเชิงมั่นคงกับเขาได้ เขารอ เขายินดีรอ ออมมองอย่างนี้นะคะ ออมมองว่าเขาจะรอ รอให้ความสัมพันธ์มันได้ชัดเจน รอทะเบียนสมรสใบหย่า นะคะ เพราะว่าใต้สำรับมันก็ได้มาเป็น Six of Cups ที่บ่งบอกว่าตัวเขาค่อนข้างมั่นใจอะว่า เออ ชาวกุมน่าจะเป็นคนที่ เป็นคนจากอดีตชาติ เขาสัมผัสได้ นะคะ ว่าชาวกุมน่าจะแบบมีพลังงานของการแบบเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันก็มีไพ่เอ่อ Hierophant ด้วยนะคะ น่าจะเป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้ น่าจะเป็นคู่ที่เขาไปมูเตลูมา เขาเคยไปขอพรไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปทำ manifest เอ่อ ใช้กฎแรงดึงดูดหรือว่าใช้พลังจักรวาลอะนะคะ ที่ดึง ชาวกุมมาให้เขานะ เขา เขาเชื่อแบบนั้น นะคะ เขาก็เลยเอามาว่าเขาก็น่าจะรอค่ะนะ รอแล้วก็ยังคงมีความทรงจำที่ดีๆกับชาวกุมนะคะ ยังคงมองชาวกุมเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็มีความเป็นมิตร มีการ เอ่อ มีมิตรภาพที่ดีๆอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ออมดูแล้วตัวเขาเองน่าจะมีพลังงานของการเป็นแม่มดพ่อมดสายมูนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสิ่ง เอ่อ เร้นลับหรือสิ่งลี้ลับด้วย นะคะอืม แล้วก็ตัวเขาเองก็ดูไม่ธรรมดานะ เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มี เป็นคนที่มีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ เป็นคนขี้เบื่อตัวเลือกเยอะด้วยเหมือนกันน่ะ แต่การที่เขา เอ่อ ต้องการจะ รอชาวกุมก็เพราะว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็น เป็นคนที่โอเคอะ เป็น เป็นสเปคนะ เป็นคนในสเปคของเขาอะนะคะ โอเค ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เขาจะคิดและรู้สึกกับคุณนะ อืม เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นค่อนข้างสวยติดแค่ตรงเนี้ย ติดเอกสารนะ ติดความชัดเจนความถูกต้องตรงเนี้ยแค่นั้นเองนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขาออมว่า ออมมองว่าถ้าเกิดฝั่งเขาเป็นฝั่งที่มีคนของตัวเองอ่ะ เขารอคอยการจบสิ้นกับคนของเขานะคะ นะ เพื่อที่จะมามอบความ เอ่อ ความสัมพันธ์ดีๆให้กับชาวกุม นะคะ อ่านอีกแบบหนึ่งง่ายๆเลยคือเขารอจบสิ้นกับคนของเขานะ กรณีที่ เอ่อ คนที่ชาวกุมดิวด้วยมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เอาละมาต่อค่ะ ไพ่ต้องการให้คำแนะนำอะไรชาวกุม ไพ่ต้องการแนะนำอะไรชาวกุม พลังงานสลับกันได้นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับกันนะ ไพ่ต้องการแนะนำชาวกุมว่า Eight of Cups Six of Swords อ่า King of Pentacles นะคะ The Star แล้วก็ โอ้ Ten of Pentacles โอเค อ่าฮะอ่า มีไพ่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรมีไพ่ชาวกุมภ์ค่ะนะแล้วก็มีพลังงานธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่ต้องการให้คำแนะนำอะไรชาวกุมภ์ ออมมีความรู้สึกว่าไพ่ต้องการให้ชาวกุมภ์อะค่ะ ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ด้วยความมีน้ำใจและความเมตตาเนาะ ไพ่อยากให้ชาวกุมเนี่ยใช้ความมีน้ำใจ ใช้ความใจดีใช้ความมีเมตตา ในการแก้ปัญหาครั้งนี้นะคะอยากให้ตัวชาวกุมเนี่ย หนักแน่นมั่นคงกับตัวคุณเองสักนิดหนึ่งนะคะ เอ่อถ้าเกิดคุณสามารถใช้ความเมตตาใช้ความมีน้ำใจนะคะในการแก้ปัญหาในระยะยาวที่คุณมีตรงเนี้ย นะคะมันน่าจะทำให้คุณสามารถสมหวังในสิ่งที่คุณหวังได้ถ้าเกิดชาวกุมตัวคุณต้องการความสัมพันธ์ในเชิงแบบหนักแน่นมั่นคง ความเป็นครอบครัวนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะความสัมพันธ์ในในเชิงที่มุ่งสร้างครอบครัว นะคุณเองก็จะต้อง หนักแน่นมั่นคงค่ะ นะคะแล้วก็ ตัวคุณเองก็จะต้องใช้ น้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ดีๆนะคะการมอบความรักการใส่ใจความห่วงใย นะคะให้กับความสัมพันธ์นะคะในการที่จะได้เยียวยาความรู้สึกกันและกัน นะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสำเร็จ สมประสงค์ได้อย่างที่คุณต้องการคือการเป็นครอบครัวการมีความสัมพันธ์ในเชิงมั่นคงอะนะคะเพราะว่าอุปสรรคของคุณไพ่บอกขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ระยะสั้นนะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ปัญหา นะมันอยู่ที่ว่าตัวคุณกุมคุณจะหนักแน่นมั่นคงแค่ไหนนะคะแล้วคุณจะส่งมอบความรักความห่วงใยความเมตตาอาทรเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้แค่ไหนมันเป็นการวัดสอบค่ะนะอุปสรรคตรงเนี้ยอุปสรรคครั้งเนี้ย มันเป็นการวัดสอบหัวใจของคุณว่าคุณน่ะมีความหนักแน่นมั่นคงและศรัทธานะคะในความรัก เอ่อมากแค่ไหนนะที่คุณต้องการความรักในเชิงที่แบบ มั่นคงแบบครอบครัวนะคะมันเป็น เขาเรียกอะไรอะระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนอะ โอ้โหออมได้แคปชั่นเลยนะของคลิปนี้นะคะระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะเพราะนั้นแล้วชาวกุมก็ต้องลองเอาคำแนะนำไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะคะเพราะว่า ออมดูแล้วเอ่อความสัมพันธ์เนี้ยนะมันยังมีเรื่องราวของการเจ็บปวดอยู่ค่ะ เอ่อเพราะว่าบางคนก็ดิวกันในลักษณะรักเราสองสามคนเนาะมันอาจจะไม่ใช่ว่าแก้ได้ง่ายๆตัวคุณต้องใช้ความอดทนจริงๆ แล้วใช้ความหนักแน่นนะคะแล้วก็ใช้ความเมตตาจริงๆ ค่อยๆแก้กันไปแล้วกันนะคะออมว่าไพ่ต้องการจะบอกว่าสถานการณ์เนี้ยมันไม่ใช่ว่าจะใช้เวลาสั้นๆในการจบปัญหาอืม ค่อยๆแก้กันไปนะชาวกุมนะ โอเคเอาล่ะก็หวังว่าจะได้คำแนะนำกันไปไม่มากก็น้อยจะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมจากวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ลัคนาราศีมีนนะคะบาย